เดี๋ยวก่อน เริ่มมึนแล้วเนี่ย13 34 42นะฮะตัวเลขเต็มไปหมดแล้วล่วงโอ้โห นี่แหละ แก้วนั้นห้ามยุ่งนะฮะมันเหวี่ยงเราออกนอกรันเวย์ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้อ้าวห้ามยุ่งแต่ก็ยังยุ่งเว้ย กด R นี่คืออะไร กด R นี่คืออะไรเหวี่ยงได้ไหม เดี๋ยว เหวี่ยงไม่ได้ปล่อย R ก่อน เดี๋ยวน้าตามมายังเล่นนะฮะมุกนี้ เอาละเดี๋ยวล้างแค้นก่อนนะฮะ <laughs> เมื่อกี้นายทำกับเราไว้ใช่ไหม คราวนี้แล้วก็เราซัดนายทิ้งเลยเอาลือปล่อยเอา กำ ไม่ สเก็ตบอร์ดมีสเก็ตบอร์ดรอหนูด้วยรอหนูด้วยโอ้ เฮ้ย ในที่สุดเราก็ แก้แค้นเจ้าแก้วน้ำไปได้แล้วนะฮะ